สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบกับพระเชตุพนบัวสองชั้นนะครับ ก็ องค์นี้ก็ได้ <coughs> ความเดิมนะครับ ยังมีทองเดิมมาจากกรุนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับบริเวณแขนพระนะครับ เป็นสังฆติ ครับแต่ว่าหน้าพระองค์นี้ สึกไปนะครับ ก็ตามสภาพแล้วครับ พระอายุเป็นร้อยปีก็ความสวยงามก็หย่อนลงไปนะครับ ก็อยู่ในกรอบเลี่ยมเงินแล้วครับ นี้ด้านหลังนะครับ พระแท้ดูง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พระเชตุพนบัวสองชั้นนะครับ สวัสดีครับ